ตอนเด็กๆที่เราเรียนหนังสือเนาะเราก็จะ ได้เรียนรู้ก่อน ชั้นตั้งแต่อนุบาลหนึ่ง สอง สามอะไรเงี้ยแต่ตัวเราเองนะไม่ไม่ได้เรียนหนังสืออนุบาลเนาะเราจะเรียนป หนึ่งถึงป หกเลย แต่ พวกนี้เราแม้ว่าเราจะเรียนมาเยอะแยะมากมายยังไงเราก็ต้องเรียนก่อนแล้วค่อย ได้เจอข้อสอบเจอบททดสอบที่ครูจะให้เราทำหลังจาก การเรียนรู้ไปสักระยะหนึ่งแล้วบางบางทีจะ มีสอบมิดเทอมสอบกลางภาคสอบปลายภาค หรือสอบปลายภาคก็คือเลื่อนเพื่อจะเลื่อน ระดับชั้นเนาะ อันนี้มันเป็นธรรมดาของ การเรียนระบบการเรียนอยู่แล้ว แต่ชีวิตจริงของเราเมื่อเราเติบโตขึ้นมาเนี่ยเราจะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายชีวิตวัยเด็กเป็นวัยที่สนุกสนาน แต่ตอนนั้นก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นวัยที่มีความสนุกมาก มีแต่อยากจะเติบโต อยากไปทำนู่นทำนี่อยากมีงาน อยากทำงานอยากหาเงินให้กับตัวเองไปเรื่อยๆโดยที่แบบว่า
นี่คือโต๊ะทำงานของเรานะคะ
ไม่ได้อยู่กับปัจจุบันณตอนนั้น
ไม่ใช่โต๊ะทำงานหรอกแต่ว่ามันคือ
ว่าเราเราไม่ได้มีคนมา
เอ่อโต๊ะที่เข้ามาก็เลือกได้เลยมันเป็นโต๊ะที่ใหญ่มากๆ
สอนเราไม่มีคนมาแนะนำเรา
ก็คือ
เนาะตอนเด็กๆเราก็จะมุ่งแต่ว่า
เคยทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นแบบดูมือถือแบบ
เราอยากโตเป็นผู้ใหญ่และเราจะ
แล้วก็
อยากได้อะไรเราก็จะ
กิจกรรมหนังสือระบายสีของเรานะคะแต่ว่าวันนี้ที่เราจะมา
ทำงาน หาเงินมาซื้อเอง
ทำกิจกรรมนอกสถานที่ก็คือการระบายสีและสมุดที่เราใช้ระบายสีก็คือ
หรืออะไรก็ตามที่เรามีความมุ่ง มุ่งมั่นมุ่งหมายอะเพราะบางคนอาจจะ
อัน จับวนจับวน
ไม่เหมือนกัน
จับวนไปรอบนึงก็คือมันชื่อีว่าสมุด
บางคนอาจจะม
Summer's Day นะคะเป็นงานของไอรินบันนะคะ
เป้าหมาย
โอเค
เอ่ออยากเป็นนู่นเป็นนี่เป็นทหารเป็นครูเป็นตำรวจ
ก็แบบหน้าปกก็อลังการแล้วนะ มาดูหน้าแรกกัน หน้าแรกอันนี้คือสีแบบเยอะไปหน่อยก็เลยทำนี้
อะไรก็ตามเนาะ ที่ที่เราได้
อยากให้ทุกคนจำหน้านี้ไม่ใช่จำตรง
ได้ได้มีเป้าหมายของแต่ละคน
นี้ไว้ให้ดีๆนะคะ
ซึ่งตอนนั้นเราเป็นเด็กต่างจังหวัด
คือแบบมันดีมากแล้วนี่หน้าหนึ่งหน้าสอง
เป้าหมายพวกนี้เรา
ก็ดีขึ้นมาหน่อยนะคะ
เรามีไหมมีเรามีความฝัน
อันนี้คือ
ตอนเด็กๆเราก็อยากเป็นครู
แนะนำนะทุกคนอยากให้ทุกคนอะระบายหน้าเดียวให้เสร็จ
อยากเป็นครูที่แบบว่า
แล้วค่อยไปต่อหน้าอื่นคืออันนี้คือ
ชีวิตเราก็เจอแต่แบบนี้เนาะเราก็เลยอยากเป็นครูไง
เกิดจากว่าสีมันเยอะเกินไปแล้วแบบ ไม่อยากล้างสีให้มันเปลืองอะก็เลยมา
เพื่อจะได้มาสอนเด็กๆแล้วก็มันเป็นอาชีพที่แบบว่ามันไม่ใฝ่ฝันไหม
หน้านี้นะคะแล้วคือแบบรู้สึกว่ามันไม่คลีนอะก็เลยที่จะมาเริ่มหน้าใหม่นะคะ
อาจณตอนนั้นเราเห็นแต่อาชีพเดียวที่เราสามารถ
โอเค นี่ก็หน้าสองดีขึ้นมาหน่อยทุกคนแบบทำสี
มีจินตนาการได้
แป้งขนมปังแฮมเบอร์เกอร์ก็รู้สึกว่าเออตัวเองทำจริงอยู่นะคะแบบทำสมจริงอยู่นะคะก็คือชอบ
รู้ได้อะ เนาะเพราะว่า อาชีพอันอื่นเหรอมันมัน พยาบาลตำรวจหมอเหรอทีวีตอนช่วงนั้นก็ไม่มีตอนเด็กไม่ไม่ไม่มีทีวีดูที่บ้าน
ชอบมากๆก็นี่ที่ เรา ระบายอยู่
แต่ก็ไม่รู้สึกขาดนะไม่รู้สึกว่าตัวเองอะ
อันนี้คือที่เราระบาย ทุกคนจำได้ไหมหน้าแรกจำได้แหละ
ยากจน
ตรงนี้
ไม่รู้สึก
oh my god
ว่าตัวเองอะขาดแคลนอะไรเพราะว่า
ก็คือสีไม่เหมือนกันเลยก็คือแบบมองเป็นแบบนี้
เราไม่เคยมีอะไร
แล้วก็อันนี้ ระบายตรงนี้ไปก่อนแล้วก็
แล้ว มันจะไม่มีการเปรียบเทียบไง
ผมสีฟ้ามันก็จะเป็นโคนนิดนึงแล้วก็ใส่สีเหลืองลงไปให้มันเหมือนเป็นไฟแล้วมันก็
คือรู้แต่ว่า มีรองเท้า มีข้าวกิน
เย้เลิศโอเค
แล้วก็ได้ไปโรงเรียนอย่างเงี้ยชีวิตอย่างนั้น
งั้นไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอน
แล้วมันมีเพื่อนแล้วก็ไปเลิกเรียนมาก็ไปวิ่งเล่นตามท้องไร่ท้องนาท้องทุ่งอะ ไปจับแมงปอไป หาจับ กบจับเขียดจับปลาอะไรกันตกเบ็ดใส่ปลาอะไรกัน หาปลากันแบบเนี้ยชีวิตมันเป็นแบบนั้นอะมันมีความสุขมากๆมันเลยไม่รู้ว่าเราขาดอะไรเราเราไม่ได้มีในหัวเลยว่าเราขาดสิ่งนู้นสิ่งนี้นะเราอยากดูทีวีนะอยากมีมือถือยี่ห้อนี้นะเรายังมีรถขับยังมีอะไรซึ่งตอนนั้นก็ไม่เห็นอะไรเพราะว่าเราเป็นวัยเรียนที่มีแต่สังคมเด็กน้อยที่เรียนแล้วก็มีครูอาชีพครูที่แบบว่า อาจจะ พักที่บ้านพักครู ที่ที่ในหมู่บ้านเราเลยหรือ กลับไปบ้านเขาแล้วเราก็เห็นแต่อาชีพเดียวเนี่ย นอกนอกนั้นก็เป็นอาชีพ ชาวนาที่พ่อแม่เรา ทำนาเป็นอาชีพตั้งแต่ดั้งเดิมเกษตรกรรมอยู่แล้ว แต่เราก็อยาก เก่งมากกว่านั้นเนาะเพราะว่าเราอยากยกระดับขึ้นมา โดยที่อยากจะเป็นครูแต่สุดท้ายเป็นไหมไม่ไม่ได้เป็นก็เลย มันมีความ ฝันอยู่แล้วก็มันมีลึกๆในหัวใจเราเนาะ ว่าเมื่อเราเรียนโตขึ้นมาเนี่ยเรามาทำงานแล้วเราเก็บเงินแล้วแต่เราก็อยากจะ แบ่งปันอยากสอน อยากจะให้คนอื่นโดยการ แนะนำโดยการ เป็นแรงบันดาลใจ โดยการทำอะไรต่างๆที่เราสามารถที่จะทำได้ ในสิ่งที่ เราปรารถนาที่จะเป็นเราฝันที่จะเป็นตอนเด็กๆคืออาชีพครูแต่เราไม่สามารถที่จะเป็นได้เนาะคือโตมาแล้วความฝันก็จะเปลี่ยน มันเข้ามาเรียนในเมือง สังคมเมืองก็จะเป็นอีกแบบนึง มันทำให้ความคิดของเราเปลี่ยนไป เรื่อยๆตามวาระตามเวลา ตามสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นว่าณตอนนั้น เรามีอะไรบ้างในสังคมแวดล้อมของเราแวดล้อมไปด้วยอะไรบ้าง ซึ่ง เมื่อระยะเวลาผ่านไปสังคม เพื่อนที่เราคบ งานที่เราทำหรืออะไรก็ตามมันจะช่วยหล่อหลอมตัวเราให้ ไปถึงเป้าหมายได้หรือเปล่ามันขึ้นอยู่กับพวกนี้ด้วย ถ้าเราอยู่ใน สังคมที่แบบ เรียนทำงานตั้งใจทำงานรักครอบครัว แล้วก็เป็น เพื่อนร่วมโลกที่ดี มันก็เราก็จะโชคดีไปในในตรงนั้นถ้าใครมีอีกบทบาทหนึ่งที่ชอบเข้าสังคม ชอบเอ่อเป็นนักดื่มตอนวันหยุดหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะได้อย่างนั้นคือใครทำใครอยู่ในสังคมไหนใครคบเพื่อนแบบไหนเสพอะไรยังไงเนาะมันเขาก็จะเป็นอย่างนั้นเราก็จะเป็นอย่างนี้ตามที่เราได้ตอนวันหยุดหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะได้อย่างนั้นคือใครทำใครอยู่ในสังคมไหนใครคบเพื่อนแบบไหนเสพอะไรยังไงเนาะมันเขาก็จะเป็นอย่างนั้นเราก็จะเป็นอย่างนี้ตามที่เราได้ ได้สังเกตชีวิตของแต่ละคนเนาะ เพราะว่าเรามาเสพเรื่อง แรงบันดาลใจ เรามาทำคลิปแบ่งปันแรงบันดาลใจ เรามาสร้างสิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้ไม่รู้สิ่งดีหรือเปล่านะ <laughs> บางครั้งก็ไม่แน่ใจว่า เราไปยัดเยียดให้คนอื่นหรือเปล่าแต่สิ่งไหนที่เราสามารถทำได้
นี่ไงนี่ไง
เราก็คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะ
เอา
สามารถที่จะ น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะ
เอา
สามารถที่จะ
อะไรมีเงินไหม
แบ่งปันสิ่งดีๆให้ได้เนาะถึงแม้ว่า
โทรศัพท์เป็น
หลายคนอาจจะยังไม่ไม่ไม่มาเจอคลิปนี้หรือยังไม่มาเจอเรา
รายเดือน หนูขอยืมโทรแป๊บนึงได้ไหมคะหนูโทรประกันสังคมไม่ติดอ่ะ
แต่
เครื่องหนูมันโทรแล้วมันบอกว่าไอ้เนี่ย
สักวันหนึ่งถ้าเมื่อระยะเวลาผ่านไป ถ้าพลังงานเหมือนกันศีลเสมอกันอะไรที่เขาพูดกันเนาะเราก็จะมาเจอกันแหละมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญถ้าพลังงานถ้าคลื่นพลังงานในตัวเราตรงกับ คลื่นไหนเราก็จะได้เจอกับคนที่เป็นลักษณะคล้ายๆกันกับเรา